มาพี่น้องมากินขนมจีนกันจ้า ขนมจีนน้ำยาไก่พี่น้อง น้ำยาปลาตีนไก่จ้า ตีนไก่พี่น้องเห็นบ่ ยอดกฐินพี่น้อง กินกับผักชีลาวพี่น้อง แซ่บ